ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายนะคะของลุงแจ่มออนแอร์นะคะ เราจะไปดูกันแถวมีนบุรีหน่อยวันนั้นได้คุยกับท่านโฆษกกทมค่ะลุงแจ่มคะคุณวสันต์มีวงศ์นะบอกข่าวดีว่า
ครับ
รอรถไฟฟ้ารอรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะช้านิดนึงแต่เรือเนี่ยไปถึงแน่
ครับ เร็ว ครับเห็นบอกว่าจะรับคนได้ประมาณ
<laughs> เรือไปถึงแน่นอน
3,000 คน แล้วตอนนี้ใกล้จะเรียบร้อยแล้วก็อยากจะให้เปิดได้สักประมาณเดือนสิงหาคมบวกลบนิดหน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้บอกว่าพร้อมแล้วเราก็เลย
พร้อมแล้วค่ะ
ส่งทีมงานไปดูนะครับว่า
ใช่ค่ะ
พร้อมแค่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับเส้นทางเดินเรือไปถึงมีนบุรีเลยเป็นต่อจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองใช่ไหมคะ
นะครับไปถึงมีนบุรี นะ ครับของคลองแสนแสบนั่นเอง
ของคลองแสนแสบค่ะไปดูนะคะกับทางท่านโฆษกกทมคุณวสันต์มีวงศ์นะคะ
นะครับ ครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าคนกรุงเทพมีทางเลือกในการที่จะเดินทางได้อย่างไรเพราะว่าจราจรตอนนี้ติดเหลือเกินนะครับไม่ว่าท่านจะไปทางด่วนก็ต้อง ติดอยู่ที่หน้าด่านนะครับหรือว่าจะไปที่ไหนตอนนี้เวลาเอาแน่เอานอนไม่ได้แม้กระทั่งวันหยุดนะครับรถก็จะติดมากวันนี้กทมมีทางเลือกนะครับให้กับท่านในการที่จะเดินทางรู้สึกว่าจะเป็นการจราจรทางน้ำใช่ไหมครับท่านครับ
ครับผมครับ
ครับจะมีอะไรให้ชาวบ้าน เดินทางได้สะดวกขึ้น เพราะตอนนี้จราจรรถยนต์นี่เยอะเหลือเกิน
ก็ เยอะฮะ
ครับ
รถเยอะกว่าถนนมากนะครับ
ใช่ครับ
ก็จริงแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากนะครับเรามีพื้นที่เนี่ย
ครับ
1,500 กว่าตารางกิโลเมตร
ครับ
เรามีพี่น้องประชาชนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือมาอยู่อาศัยในประมาณสัก 10-11 ล้านคนนะครับ
อันนี้ในทะเบียนหรือนอกทะเบียนฮะเนี่ย <laughs> อ๋อเหรอ
นอก ในทะเบียนมี5.6 ล้าน นะครับแล้วที่เหลือก็เป็นนอกทะเบียนมาประกอบสัมมาชีพพี่น้องจากต่างจังหวัด
นอกทะเบียนเลย ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัย
ฉะนั้นแน่นอนก็ การเดินทาง
การเดินทางกันมานะ
ครับ และที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะมีอันนี้ก็ที่เพิ่มเติมมาล่าสุดก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
นะครับสมัยก่อนก็ไม่เคยมีแต่ว่าจะว่าไปแล้วก็มีมาหลายปีแล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีรถตู้มีรถขสมก.มีรถทั้งปรับอากาศทั้งรถร้อนรถเย็นนะครับนี่ก็คือแล้วก็มีรถไฟฟ้านะครับ
ฮะ ครับ ครับ
BTS ใต้ดินบนดิน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เหล่านี้ก็ยังไม่สามารถ
อืม
จะแก้ปัญหาเรื่องการจราจรหรือการเดินทางให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่สามารถกำหนดเวลาการเดินทางได้
ไม่ได้
ในหลายจุด
ฮะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เองท่านก็มีนโยบายซึ่งจริงแล้วท่านก็มีนโยบายมาแต่เดิมเพียงแต่ว่าพยายามที่จะให้เอกชนเนี่ยนะครับเข้ามารับ
ครับ
จ้างหรือมารับสัมปทานนะครับ
ครับ
จากกรุงเทพมหานครในการที่จะเดินเรือในส่วนต่อขยาย
อ๋อ
จากวัดศรีบุญเรืองนะครับไปจนถึงมีนบุรี
ตอนนี้เรามีอยู่ตรงวัดศรีบุญเรือง
จากวัดศรีบุญเรืองไปผ่านฟ้า
ไปผ่านฟ้าใช่ไหมฮะผ่านคลองแสนแสบไป
ครับในเส้นคลองแสนแสบ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับจะไปลงเพชรบุรีจะไปที่ไหนนี่ก็ ประตูน้ำอย่างเงี้ยก็ได้หมดใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังติดอยู่
ครับ ครับ ฮะ
ใช่ไหมเส้นรามคำแหงก็ยังติดอยู่
จากแยกลำสาลีเนี่ยถ้าพูดถึงถนนรามคำแหงแยกลำสาลีเนี่ยนะครับช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเช้าเช้าเนี่ยนะครับน่าจะมาถึงมิสทีนบางวัน
ตรงนี้ ครับ อืม ฮะ
ระยะทางเนี่ยนะครับถ้าใครที่เคยมาทางเส้นนี้ก็จะนึกภาพออกว่าแยกลำสาลีจะถึงมิสทีน
ครับ
ในถนนเสรีไทยนะครับ
เมื่อ ครับ
ก็จะติดตั้งแต่บางกะปิเลยนะครับแยกนิด้าเนี่ย
ครับ
ถึงหมู่บ้านสหกรณ์
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นว่านี่คือการจราจรที่มันติดขัดแล้วการเดินทางช่วงระยะซึ่งปกติเนี่ยใช้เวลาเดินทางไม่น่าเกิน10นาทีหรือ15นาทีก็ถึงแต่ว่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าเย็นเนี่ยนะครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้
กลายเป็นครึ่งชั่วโมง45 นาที
ครับจากเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ครับครับ
แต่ตอนนี้ความเจริญออกมาขยายตัวมาด้วยใช่ไหมฮะเมืองเอ่ยบ้านจัดสรรเอ่ย
มากฮะ ใช่ใช่ ครับ
ก็เดินทางยากลำบากสมัยก่อนคิดว่าอยู่ศรีบุญเรืองนี่ก็ ไกลแล้วนะ
ฮะฮะก็
ใช่ไหมฮะถ้านับจากกทมมาศรีบุญเรืองนี่ก็ไกลมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับแต่ก็ยังไม่พอ
ยังไม่พอครับ
เมื่อไหร่ฮะจะเริ่มยังไงครับ
โครงการนี้เนี่ยนะครับคิดว่านะครับ ช่วงนี้ก็มีการดำเนินการไปพอสมควรและคิดว่าระยะ
ครับ
ตั้งใจจะให้ได้ในเดือนสิงหาคมนะครับที่แรกเนี่ยคิดว่า12สิงหานะครับเป็นรอบปฐมฤกษ์เลย
อ่า อ๋อครับ
ในวันแม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการถวายพระองค์ท่านด้วยแต่ว่าดูกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องมีการขยับเวลาไปนิดหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับติดอะไรฮะไม่มีน้ำหรือไงฮะ
น้ำมีฮะแต่ว่า <laughs> ขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนของราชการนะครับบางทีกระบวนการคือเราก็ต้อง
<laughs> มา อ๋อครับ อนุ ญาตให้เดินเรืออย่างนี้ใช่ไหมเส้นทางว่างั้นเถอะ
อนุญาตนะครับ ครับครับ เส้นทางการเดินเรือหรือแม้กระทั่ง
ครับ
คนที่จะมารับในการที่จะรับจ้างเดินเรือให้เรานะครับ
มีหลาย ฮะ ราคาใช่ไหมฮะ
ราคาคือในช่วงแรกนี่กทมจะเป็นผู้สนับสนุน
อ๋อครับ
ในเรื่องของงบประมาณเพราะตรงนี้ถือว่าเราเป็นท้องถิ่นที่ต้องมีหน้าที่
ครับ อ่า
บริการสาธารณะแล้วก็
แต่การใช้คลองอาจจะต้องไปขออนุญาตกรมอะไรป่ะ
เรื่องใช้คลองก็ไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหา
ณขณะนี้เราสามารถใช้ได้
ใช้ได้
เพราะจริงๆแล้วคลองเส้นนี้ก็เป็นคลองระบายน้ำหลักอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเอาคนที่จะมารับจ้างเราเดินเรือ
อืม
ท่าเทียบเรือที่ต้องมีการปรับปรุงนะครับให้อยู่ในสภาพทางเข้าสู่ท่านะครับ
อ๋อครับ ปลอดภัย อืม
ต้องมีความปลอดภัยไฟฟ้าส่องสว่างหรือแม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าที่ได้คิดกันไว้เนี่ยนะครับได้มีการหารือกันไว้ในเบื้องต้น
อืม
ก็อาจจะเป็นการเหมือนโครงการนำร่องก่อนนะครับ
ครับ
สัก6เดือนนะครับสัก6เดือนในขณะเดียวกันใน6เดือนนี้ก็จะมีการศึกษาความต้องการของพี่น้องประชาชนควบคู่ไปด้วยว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับสำหรับ14ท่านะครับมีทั้งหมด14ท่านะ
อืม ครับ อืม ครับ จากศรีบุญเรืองไปที่
ครับ มีนบุรี
มีนบุรี
ครับ
ผ่านเส้นนี้ผ่านอะไรบ้างฮะ
ก็เส้นนี้ก็จะผ่านพื้นที่เขตบึงกุ่มนะครับพื้นที่เขตสะพานสูงเขตคันนาย
หมู่บ้านสากร เมืองกลุ่ม ฮะ
ยาวนะครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆอืมครับ
จนกระทั่งไปถึงมีนบุรี นะครับในเส้นก็ผ่านหลายสำนักงานเขต
ฮะ
มีทั้งหมด14ท่าแต่
จะไปถึงตลาดเลยป่ะ
ถึงตลาดมีนบุรีเลยไปถึงหน้าสำนักงานเขตมีนบุรีเลย
ตลาดมีนบุรี อ๋อ เลยไปอีก
สวนสาธารณะครับ
อ๋อครับ
คือเรามีท่ามาก่อนแล้วฮะแต่ปรากฏว่ายังไม่มีอะไรเข้าท่า
อืม ครับ
คือท่านี่เราทำ
<laughs>
มาเสร็จแล้ว14 ท่าแต่ยังไม่เข้าท่ายังไม่มีอะไรมาเข้าท่าวันนี้เราก็พยายามจะ
ฮะ จะไปทำ ครับ เอาเรือขึ้นไป
เอาเรือมานะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
คิดว่าผู้โดยสารหรือว่าที่จะใช้เนี่ย ดีมาไอปริมาณสักเท่าไหร่เท่าที่เราศึกษาไว้
จริงๆแล้วในเบื้องต้นเนี่ยก็มีข้อมูลนะครับว่าอาจจะ 1,500 ถึง 2,000 คนเหมือนกัน
ต่อวันนะ
นะครับหมายถึงว่าต่อเช้า
ต่อเที่ยว
ต่อช่วงเร่งด่วนนะครับช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันต้องไปดูเรื่องของการบริหารจัดการเวลา
ครับ
เพราะเราต้องใช้เรือ2ชุด
อืม
เหตุที่ต้องใช้เรือ2ชุดเพราะมีประตูระบายน้ำอยู่ที่ตรงบางชันฉะนั้นเนี่ยต้องมีการไปเปลี่ยนถ่ายเรือตรงนั้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่าเราก็จะพยายามดูให้มัน ไม่เป็นอุปสรรคกับพี่น้องประชาชนสำหรับการเดินทาง
ครับ ฮะ
คือให้สะดวกที่สุดในการเปลี่ยนถ่ายเรือก็เหมือนกับที่พี่น้องประชาชนไปเปลี่ยนตรงประตูน้ำแล้วก็ก่อนที่จะต่อเรือไปที่ผ่านฟ้าอย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาให้พอดีกัน
ครับ อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นรอเดือนสิงหาคมนี้
ก็จะพยายามให้อยู่ในเดือนสิงหาให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเลยไปนิดนึงก็อย่าต่อว่ากันนะฮะอาจจะเป็นกันยาอะไรเงี้ยนะฮะบ้างนะครับนะฮะ
นะครับเรือนี้ <laughs> ครับ ครับแต่ก็พยายามจะเร่งให้เร็วที่สุด
เร่งให้เร็วที่สุดครับเร่งให้เร็ว
เพราะโครงการนี้ก็นานเหมือนกันได้ยินมานานแล้วนะ
ครับครับครับเพียงแต่ว่าไอกระบวนการที่เรา
ครับคราวนี้เอาให้ได้เลย
มาจ้างการเดินเรืออย่างเงี้ยมันไม่เคยมีมาก่อน
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ให้กรุงเทพธนาคมซึ่งเป็นบริษัทของเทพมหานครเข้าไปดำเนินการในเรื่องขั้นตอนนี้ครับ
อ๋อ ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
สงสัยเรือจะร่ม <laughs> เพราะว่าทีมงานที่เราส่งไปเมื่อ2-3
จริง
วันก่อนนะฮะเราไปที่ท่าเรือแห่งนี้ว่าจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง
ๆค่ะ ค่ะ
ไปท่าเรือแห่งนี้เพราะว่าคนแน่นมากทุกวันนี้นะฮะน้ำก็ดีขึ้นน้ำของคลองแสนแสบก็ดีขึ้นละไม่มีกลิ่นเหม็นมากเหมือนสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเส้นทางเดินเรือที่
นะครับ ครับ
มุ่งหน้านะคะจากของไปทางมีนบุรีนะคะจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะคะ
ฮะ อืม
ก็เพิ่มช่องทางการเดินทางทางน้ำอีก8ท่าด้วยกันนะคะนับไปตั้งแต่จากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไป
ครับ ครับไล่ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงมิสทีน
ไล่ไปคลองแสนแสบไป ค่ะ
ฝั่งเนี้ยแล้วก็จะไปถึงบางชันแล้วก็ผ่านไปจนถึงนู่นเลยตลาดมีนบุรีเลย
ค่ะ ค่ะ ตลาดมีนบุรีเลย
ก็หมายถึงว่าต่อไปเนี้ยถ้าเราอยู่ผ่านฟ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรานั่งเรือมาจนได้ทุกวันนี้เราถึงแค่บางกะปิ
ค่ะ ค่ะ
ตรงเดอะมอลล์บางกะปิแค่นั้นเองเลยมาอีกนิดนึงตรงนิด้าตรงนั้นนะ
จอดแค่นั้นสุดทางแต่ว่าเพิ่ม ต่อไปนี้ก็จะเพิ่มแล้ว
ฮะแต่ว่าคนที่จะเดินทางเนี่ยต้องนั่งรถเมล์มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในเดินเข้าไปที่จะลงท่าแต่แน่นมากฮะเคยเข้าไปดูแล้วก็คนนิยมใช้มากเส้นทางนี้เพราะเร็ว
ค่ะ
อย่างนักเรียนอย่างเงี้ยสมมติว่าจะไปเรียนที่จุฬาหรือเตรียมอุดมอย่างนี้ใช่ไหมถ้าอยู่บางกะปิไม่ต้องไปอยู่หอพัก
ค่ะ ค่ะ
ในเมืองเพราะนั่งรถ 3-4 ชั่วโมงถ้านั่งรถเมล์
ค่ะ นั่งเรือเร็วกว่ารถแน่นอน
นั่งเรือไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ถึงละใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ดีว่าจะมี Airport Link เส้นทางนี้ที่เข้าไปได้ในเมือง
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นความหวังที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ รอรถไฟฟ้าอาจจะนานหน่อยนี้มีเส้นทางเดินเรือเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม ครับ
8 ท่านะคะย้ำอีกครั้งต่อจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไปจนถึงมีนบุรีเสร็จ
อืม ครับ
ทวนอีกครั้งค่ะลุงแจ่มค่ะสักสิงหาเสร็จ
ประมาณทักสิงหา
สิงหาได้ขึ้นแน่นอนนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเรือก็ดีแต่รถไฟฟ้าอยากได้มากกว่าฉะนั้นเวลาหาเสียงนะฮะดูนะฮะหาเสียงคราวหน้าในเขตนี้นะครับเขาจะบอกว่าเลือกผมแล้วได้รถไฟฟ้าอะไรทำนองนี้นะฮะก็จะเป็นจุดหาเสียงของการเมืองไปแล้ว
ค่ะ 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 นะคะไม่คิดอะไรตรงนี้เรือนะคะก็น่าจะช่วยบรรเทารถติดไปได้ขึ้นเรือไปก่อน
นะครับ อืม ครับ
นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะสามารถส่งเรื่องราวมาให้เราได้นะคะ
ฮะ
ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอทั้งเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่องทางทางโซเชียลมีเดียหรือว่าจะพูดคุยกันสดๆในรายการนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 023383834-6 นะคะหรือว่าอีเมลมาหาลุงแจ่มนะคะอีเมลเดิมเลยค่ะลุงแจ่ม
ครับ
@hotmail.com นะคะ ช่องทางเดิมก็เหมือนเดิมในคอลัมน์หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเหมือนกันนะคะ
เหมือนเดิมนะฮะ ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ